Victorinox นะครับ หรือว่า Swiss Army Knife ชื่อรุ่นนี้คือ Climber Bangkok นะครับ กรุงเทพโดยเฉพาะ หนึ่งจุดสามเจ็ดศูนย์สามจุดเก้าห้า ที อี ยี่สิบ นะครับ หน้าตาแบบนี้ อุปกรณ์ตัวนี้จากร้าน หนึ่งศูนย์เก้า มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ส่งมาให้รีวิวขอบคุณร้านมากๆเลยนะครับ บางอย่างเนี่ยผมใส่ถุงมือไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเปิดเครื่องมือไม่ออกนะครับ จับไม่ถนัดเลย ก็จำเป็นจะต้องมือเปล่านะครับ แต่จะระวังให้มาก ตัวของอุปกรณ์ก็จะมาเป็นลักษณะคือมีดพับ multi tool multi tool นะครับ ที่มีอุปกรณ์หลายชิ้นอยู่ในอุปกรณ์เดียวนะครับ จะเป็นมีดหรือว่าไขควงอะไรต่างๆนะครับ มาจะ ในถาดกันกระแทกแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี toothpicks นะครับ หรือว่าไม้จิ้มฟันสีน้ำเงินมาด้วยนะครับ พร้อมกับเอกสารบอกข้างในตรงนี้นะครับ เก็บเอาไว้นี่คือมีเป็น backup หรือเป็นสำรองมาให้นะครับ หน้าตาอุปกรณ์ก็จะเป็นลักษณะคือ มีดพับหรือว่า multi tool multi tool นะครับ ขนาด compact นะครับ ถือว่าค่อนข้าง compact แล้วนะ เพราะว่าไม่ได้หนามากแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ไม่เหมือนรุ่นแชมป์อะไรพวกนั้นมันใหญ่เลยนะครับ ส่วนที่น่าสนใจของรุ่นนี้ก็คือเขาจะมีการใช้วัสดุ เป็นเรซินใส หรือจะเป็นพลาสติก หรือจะเป็นไนลอนอะไรก็ตามนะครับ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่า ทาง Victorinox เนี่ยเขา ใช้ประเภทอะไรจริงๆ อาจจะเป็นโพลีคาร์บอเนตหรืออะไรก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะมีชื่อเรียกของเขาอยู่นะครับ แต่ผมจำไม่ได้ต้องขออภัยด้วย แต่ในสเปคใต้คลิปเนี่ยผมจะบอกไว้นะครับ ที่ description pin comment แล้วถ้ามีลิงก์มีราคาผมจะให้ไว้ตรงนั้นด้วย อุปกรณ์ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ เป็นของร้านนะครับ เขาสนับสนุนให้มีรีวิวก็ขอบคุณร้านมากๆเลยนะ ก่อนอื่นเลยลองมาชั่งน้ำหนัก อุปกรณ์อันนี้ดูก่อนนะครับ ถ้าจะซื้อกันก็ตามลิงก์กันไปเองนะครับ ชั่งน้ำหนักหน่วยกรัมนะครับ น้ำหนัก แปดสิบสอง กรัมเท่านั้นเองนะ ก็เป็นขนาดน้ำหนักที่ถือว่า ไม่เป็นภาระนะครับ พกพาในชีวิตประจำวันเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะ กับไซส์ประมาณนี้นะครับ ส่วนความยาวขนาดพับเก็บอยู่ถ้าวัดเฉพาะตัว ด้ามอย่างเดียวนะ อยู่ที่ประมาณ เก้า เซนกว่าๆนะครับ สาม นิ้วครึ่งโดยประมาณ แต่ถ้าวัดห่วงพวงกุญแจด้วยก็น่าจะเกินนะครับ ก็เป็นปกติของตัว multi tool หรือว่า multi tool บางรุ่นที่จำเป็นจะต้องมี ห่วงสำหรับห้อยกุญแจนะครับ รุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า Bangkok นะครับ Climber หรือว่านักปีนป่ายนักไต่นั่นเองนะ Bangkok ด้วยก็จะเป็น location ทาง coordinates นะครับ หรือว่าเป็นตำแหน่งพิกัด ของ กรุงเทพมหานครนะครับ เอ็น สิบสาม สี่สิบสี่ สามสิบ อี หนึ่งร้อย นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ มีชื่อเลย Bangkok นะครับ ก็คือบางกอกนั่นเองกรุงเทพนะครับ ส่วนเหรียญตรา emblem ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญตราที่ถูกผนึกอยู่ข้างในตัววัสดุนะครับ อยู่ข้างใต้นะ เอามือลูบแบบนี้ ไม่รู้สึกนะครับ ถึงวัสดุที่ที่ลอยอยู่ข้างในนะ มันฝังอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็จะเห็นกลไกข้างในเล็กน้อยใสๆแบบนี้ ถ้าฟลิปมาอีกด้านหนึ่งเราจะเห็น แลนด์มาร์คนะครับ หรือว่าจะเป็นจุดเด่นต่างๆ ในกรุงเทพเป็นเช่นรถตุ๊กๆ ตึกนะครับรู้สึกจะเป็นของ ธนาคารกสิกรไทยมั้งตึกตึกข้าวสารนะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็จะมี ตึกมหานครถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ The Ritz Carlton นะเนาะมีหัวลำโพงอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ ที่เป็นยาวๆเนาะเสาชิงช้านะครับ แถววงเวียนโอเดียน แล้วก็จะมีปราสาทไม่แน่ใจว่าเป็นของอยุธยาหรือของกรุงเทพนะวัดพระแก้วแล้วก็มีช้างอะไรพวกนี้ก็เป็นลักษณะสื่อถึง ประเทศไทยแล้วก็กรุงเทพนั่นเองนะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเรามาดูกันเลยนะข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ตัวอุปกรณ์เราเออลองมาเริ่มที่ฝั่งที่มีน้อยก่อนละกันนะครับ ฝั่งที่มีตัวเกลียวๆตรงนี้ที่เราเห็นหลายๆคนก็ยังสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้าลองเปิดออกมาเนี่ยเราจะเจอว่ามันจะเป็นโลหะที่มีความเป็นเกลียวๆกลมๆแบบนี้ กลมเกลียวเกลียวกลม อันนี้ก็คือเป็น bottle opener นะครับ bottle ที่แปลว่าขวดนะครับ แต่เป็นลักษณะคือจุกแชมเปญหรือว่าจุกไวน์ที่ จิ้มเข้าไปแล้วหมุนๆๆแล้วดึงนะครับ ซึ่ง Swiss Army Knife หรือว่า Victorinox เนี่ยเป็นอุปกรณ์สัญชาติสวิสนะครับ เพราะฉะนั้นยุโรปเนี่ยเขานิยมดื่มเครื่องดื่มพวกนี้ก็เลย มีแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ การเก็บก็คือดันลงไปเฉยๆเลย แล้วก็ยกขึ้นมาก็ดันออกมาเฉยๆด้วยนะครับ ไม่มีล็อกเป็น slip joint นะครับ นี่คือหนึ่งอย่างที่ให้มาตรงนี้นะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้จะเป็นสีขาวครีมนะครับ ดึงออกมาเราจะเจอกับ Toothpicks นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นสีครีมธรรมดา ซึ่ง ทำหายเก่าสกปรกก็มีขายแยกนะครับ แต่ในแพ็กเกจเขาให้สีน้ำเงินมาอีกอันหนึ่งด้วย ก็น่าจะเป็นกิมมิคสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะ เสียบก็จะเห็นเลยว่ามันเก็บอยู่ข้างใน ถัดมาบริเวณใกล้ๆกับ keychain ring ตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้ ถ้าเราลองเอา ซึ่งผมไม่ค่อยมีเล็บนะ เพิ่งตัดเล็บนะครับ มันจะเป็นตะขอนะครับ อันนี้ออกแบบมาสำหรับเกี่ยวของแล้วก็ยกที่เป็นลวดเป็นสลิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือจะเป็นการเกี่ยว อุปกรณ์ตกปลาเกี่ยวเบ็ด ดอกตาเบ็ดแล้วหมุนหมุนบิดบิดอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ไม่มีความคมไม่มีความแหลมเลย เป็นโลหะหนาๆแบบนี้นะครับ บางทีหิ้วพัสดุเจ็บมือมันมีเชือกผูกอยู่เชือกเชือกสีขาวแดงนะครับ นึกออกไหมหนักอะเนาะก็เกี่ยวแล้วยกเงี้ยก็ได้ หรือว่าจะเป็นการ มัดเอ็นมัดเบ็ดมัดอะไรก็หมุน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 นะครับ ก็หนึ่งอันที่ซ่อนอยู่บริเวณฝั่งที่มีอุปกรณ์น้อย แล้วก็ถัดมาอีกนะครับ ติดกันเลยนะ ลองยกมาอันนี้จะเป็น Reamer Punch นะครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์สำหรับเจาะทะลวง โดยเฉพาะเจาะแผ่นหนังสัตว์หนังวัวนะครับ หรือจะเป็นการเจาะผ้าใบหนาๆ หรือเจาะแผ่นยางแผ่นพลาสติกหนาๆนะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็น มีความแหลมนะครับ แล้วก็จะมีความคมด้วย คมมากๆเลยนะครับ คมแบบเหมือนมีดเลยนะ บาดมือได้ต้องระวังอันนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวเจาะแล้วก็จะมีรู ซึ่งออกแบบมาเพื่อ ร้อยเชือกนะฮะหรือว่าสายเอ็นสายไนลอนอะไรก็ตามในการซ่อมแซมอย่างเช่นรองเท้าขาด จะเจาะร้อยรองเท้าชั่วคราว หรือจะเจาะซ่อมเป้ backpack หรือทำอะไรก็ตามที่ต้องการจะเย็บชั่วคราว ก็เอา reamer punch เนี่ยร้อยเชือกเข้าไปแล้วแทงทะลุเข้าไปแล้วก็ดึงนะครับ แล้วก็ดึงออกแล้วก็ดึงเข้าดึงออกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการเยี่ยม เย็บเย็บนะครับ ซ่อมแซมนะอุปกรณ์ที่เสียหายแบบชั่วคราวนะครับ นี่เป็น punch นะ reamer punch บางคนก็แบบใช้เป็นอาวุธก็ ไม่ไม่ไม่ใช่ทางนั้นนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเอาไปทาบกับกิ่งไม้แล้วก็ เป็นตัวช่วยมัดยึดนะครับ เพื่อทำเป็นอาวุธหรือว่าอุปกรณ์ที่ยื่นออกไปอีกทีหนึ่ง ส่วนฝั่งนี้ไม่มีอะไรละนะครับผม คราวนี้มาดูด้านที่เป็นหลักบ้านนะครับ ก็คือฝั่งที่เขียนว่า Bangkok นั่นเองนะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์รูป ด้านนี้เป็น Bangkok นะครับ มาดูกันนะครับ ริมสุดอันเล็กสุดเลยเนี่ย ดันออกมาเราจะเจอกับ can opener นะครับ โดยเฉพาะอาหารกระป๋อง ตรงปลายตรงนี้จะเป็น flat head ขนาดกลางๆนะครับ ไม่ได้เล็กมากแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วตรงนี้ก็จะเป็นใบมีดที่มีความคมแล้วก็บาง คมนะเนี่ย ถ้าบาดบาดมือเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเงี่ยง เวลาเราใช้งานเราก็ยกเปิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาไปเจาะข้างๆขอบอาหารกระป๋อง อย่างเช่นผลไม้กระป๋อง ผักกาดกระป๋อง ปลากระป๋องที่ไม่มีตัวสลักดึงนะครับ จิกเข้าไปแล้วก็จิ้มเข้าไปที่ข้างๆนะครับ แล้วก็ขยับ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 ไปข้างหน้าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหมุนหมุนกระป๋องไปเรื่อยๆ ซึ่งผมมี Victorinox อยู่แต่เป็นรุ่นอื่นนะครับ แล้วก็เคยใช้ไอ้อุปกรณ์แบบเนี้ยเปิดอาหารกระป๋องมาแล้ว เปิดได้จริงๆนะครับ บางคนจะบอกเอ้ยมันดูไม่แข็งแรงเลย ต้องบอกเลยว่าดี เปิดได้จริงๆนะ คมด้วยนะครับ ระวัง ถัดมาฝั่งตรงข้ามกันแต่อยู่ติดกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็น flat head ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เป็นไขควงแบนนะครับ ซึ่งจะสามารถใช้งานทั้งขันไข หรือจะใช้งัดขอบกระป๋องกาว กาวติดท่อ พี วี ซี กาวอะไรก็ตาม หรือว่าเป็นกระป๋องสีอะไรเงี้ย ก็แหย่แล้วงัด โดยการ แนะนำก็คือเวลางัดเนี่ยไม่แนะนำให้จับแบบนี้แล้วงัดนะครับ เพราะว่าฟอสมันจะมาอยู่ตรงนี้หมด ทำให้เครื่องมือเนี่ยเกิดการงอหรือว่าเสียหายได้ แนะนำให้ใช้นิ้ววางบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ แหย่เข้าไปก่อน แล้วก็ใช้นิ้วประคองนิดนึงนะครับ แล้วค่อยงัดนะครับ น่าจะช่วยทำให้งัดออกง่ายกว่า และควบคุมป้องกันไม่ให้มันถลำไปข้างหน้าได้ดี ส่วนร่องตรงนี้ก็จะใช้เป็นที่เปิดขวดโซดา นะครับ ขวดเบียร์นั่นเองนะ งัด ง่ายๆนะครับ ใช้ได้จริงๆด้วย แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ถัดมาจะเป็น wire stripper หรือว่าตัวรูดสายไฟนะครับ ซึ่งเราบากก่อนแล้วก็เอาใส่ในร่องแล้วก็รูดนะครับ ในร่องนี้ไม่คมไม่แหลมนะครับผม โอเค slip joint นะครับ ถัดมาอีกก็จะเป็นเดาว่าน่าจะเป็นกรรไกรหรือเปล่านะครับ อ่า ต้องจับฝั่งนี้นะครับ จะเห็นว่ามี nail nick หรือว่าร่องบากอยู่นะครับ เราลองยกขึ้นมาดู <laughs> มันดีดกลับครับ อ่า อ้าวมานะครับ ก็จะเจอกับกรรไกรขนาดถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับ โดยจะมีแหนบสปริงช่วยดันให้ตัวขาของกรรไกรอ้าออกตลอดเวลานะครับ แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ย จะเป็นคนถนัดขวาใช้นิ้วโป้งบริหารตัดก็ได้ นะครับ หรือจะเป็นการใช้นิ้วชี้ ตัดนะครับอยู่ข้างล่างก็ได้นะครับ แต่ผมพบว่าการที่จะบริหารงานที่ดีที่สุดก็คือใช้นิ้วโป้งดีกว่า ซ้ายก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร หรือจะเป็นการใช้นิ้วอย่างนี้ก็ได้ กรรไกรคมนะครับ แล้วก็ใหญ่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ปลายตรงนี้ก็คมอยู่นะครับ ต้องระวังนิดนึงเนาะ เขาลบลบคมลบเหลี่ยมมาให้ด้วยนะ มนมนมาให้เห็นปะ มนมาให้เรียบร้อยนะครับอ่ะ เวลาเก็บก็พับขาเข้าไปก่อนแล้วก็ดัน ไม่มีล็อกนะครับ มันเป็น slip joint มันก็ดันลงไปเลยนะ ติดกับกรรไกรเลยนะครับ ข้างๆกันเลยก็เป็น มีดนะครับ มีดหลัก ซึ่งถ้าลองวัดคร่าวๆดูนะครับ ความยาวของใบตั้งแต่โคนกาดจนถึงปลายเนี่ย อยู่ที่ สองจุดเจ็ด นิ้วโดยประมาณนะครับ ถ้าเป็นเซนก็ หกสิบเจ็ด นะครับมิลลิเมตร เป็นมีดทรง drop point นะครับ ปลายต่ำลง แล้วก็การเจียลับคมเป็นแบบ flat ground หรือ flat grind คือแบนบางลงไปถึงคมเลย มีสัญลักษณ์บอกว่าเป็น Victorinox Swiss Made Stainless นะครับ ก็เป็นรุ่น Officer Swiss นะครับ ก็ใบก็คือเป็นขนาดจับถือก็โอเคนะครับ ไม่มีล็อก เพราะว่ามีดของทางยุโรปเนี่ยเขา มีกฎหมายควบคุมอยู่นะครับ สหภาพยุโรป อี ยู เนี่ยเขาจะบอกว่ามีดพับที่มีระบบล็อกอาจจะไม่ถูกกฎหมายในบางพื้นที่เขาก็เลยออกแบบมาให้มีดพวกนี้เป็นมีดที่ไม่มีล็อกนะครับ ดันเข้าไปได้เลย เพราะฉะนั้นก็เป็นมีดที่ใช้ ปอกผลไม้นะครับ หั่นผักหั่นอะไรนิดๆหน่อยๆหรือตัดนั่นนี่นะครับ ที่ไม่ได้ใช้งานหนักมากนะครับ ตัวโลหะก็มีการเคลือบเงามา แล้วก็ ทำ stone wash บางๆมานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวก่อนส่งกลับผมจะเช็ด สะอาดให้สะอาดเลยนะครับผม ก็เป็นมีดหลักนะครับหนึ่งตัวตรงนี้ พับกลับก็แค่ดันเข้าไปเฉยๆแล้วเก็บ ติดกับมีดหลักเลยเนี่ย ติดกันเลยนะครับ ก็จะเป็นมีดเหมือนกันแต่เป็นมีดที่ตัวเล็กกว่านะครับ ใบน่าจะนิ้วหนึ่งได้มั้งนิ้วนิดๆนะครับ คิดว่าเนาะลองดู ใบอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้วโดยประมาณนะครับ สามจุดเก้า เซนติเมตรนะครับ ก็เป็นมีดเหมือนกันแต่เล็กกว่า ซึ่งมีดอันเนี้ยบางทีคือ อาจจะใช้กรีดตัดเป็นหลักนะครับ แบบกรีดแพ็กเกจตัดอันนั้นนี่ แต่ว่าหั่นปอกเหลาอะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้ดีนัก เพราะว่าใบมันสั้นแล้วเล็กนะครับ ก็ทำให้ ใช้งานหนักหน่วงไม่เหมาะ แต่ว่าใช้งานเล็กๆละเอียดละเอียดเนี่ยนะครับ สกู๊ปอะไรเงี้ย กรีดแพ็กเกจ เปิดพัสดุน่าจะเหมาะกว่ามีดใหญ่ เพราะมีดใหญ่เนี่ยมันยาวนะครับ แล้วก็ควบคุมยากกว่า มีดเล็กก็ ออกแบบมาให้น่าสนใจนะครับ ที่มีตัวใบมีดที่เล็กแล้วก็สั้น control ง่ายกว่านะครับ ส่วนตรงอื่นผมก็ไม่เจอแล้วนะว่ามีอย่างอื่นไหม แต่ใบเลื่อยอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ ไม่เจอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ compact ดีนะครับ ดูขนาดเล็กๆเลยนะครับ แล้วก็มีกิมมิคนะครับ ตามเมืองก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเอง Bangkok นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่า พนมเปญมีเวอร์ชันนี้หรือเปล่านะครับ แต่เราสำคัญพอที่ Victorinox เขาจะทำเวอร์ชัน Bangkok ออกมา แต่ถ้าพนมเปญเนี่ยมีหรือเปล่าไม่รู้นะ อืม โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่episode หน้าย้อนหลังรีวิวดูใน playlist Made in Europe Sharp แล้วก็ multi tool หรือว่า Victorinox ถ้ามี playlist สำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.